พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าไปคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วก็คืออะไรที่ผ่านพ้นไปแล้วให้เลิกคิดไม่ต้องคิดให้ปง่งจิตใจก็จะสบายทางที่ถูกควรคิดด้วยปัญญาคิดว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ตั้งอยู่สิ่งนี้ดับไปไม่มีอะไรคงทนท้าวรมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจะมัวไปคิดให้กรุ่งใจอยู่ทำไมคนเราถ้ารู้จักปล่อย รู้จักวางก็จะมีความสุขสบายใจขึ้นสิ่งที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ทำให้จิตใจสงบขึ้นก็คือต้องคิดเป็นและหยุดคิดให้เป็นคิดเป็นคือคิดด้วยปัญญาหยุดคิดให้เป็นคือต้องรู้เวลาไหนตอนไหนเรื่องไหนไม่ควรเอามาคิดอีกแล้วถ้าเราคิดเป็นและหยุดคิดให้เป็นห้นทางให้ความสุขสงบ อยู่ไม่ไกลอยากเปลี่ยนชีวิตต้องเปลี่ยนความคิดให้ได้เพราะเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน